ตำนานแห่งหมู่บ้านสายรุ้ง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ชื่อว่าหมู่บ้านสายรุ้ง ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาอันอุดมสมบูรณ์ ที่นี่มีธรรมชาติแสนงดงาม ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าสดใส มีลำธารไหลผ่านกลางหมู่บ้าน และดอกไม้บานสะพรั่งตลอดทั้งปี สิ่งที่ทำให้หมู่บ้านนี้ไม่เหมือนใคร คือเมื่อใดก็ตามที่ฝนตกและแดดออกพร้อมกัน สายรุ้งเจ็ดสี จะทอดยาวจากฟากฟ้าลงมาสัมผัสพื้นดิน และทำให้ทุกสิ่งรอบตัวเปล่งประกายราวกับต้องมนต์ที่หมู่บ้านแห่งนี้มีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อว่ามาลีเธอเป็นเด็กที่ร่าเริงและมีจิตใจอ่อนโยน ชอบช่วยเหลือทุกคนในหมู่บ้านเสมอ ไม่ว่าจะเป็นช่วยคุณยายเก็บดอกไม้ในสวน หรือช่วยตักน้ำให้คุณลุงที่เหน็ดเหนื่อยจากการทำไร่ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้มาลีแตกต่างจากเด็กคนอื่นๆ คือเธอมีสร้อยคอสายรุ้ง ซึ่งเป็นของขวัญจากคุณยาย มันเป็นสร้อยที่มีจี้เป็นคริสตัลสีรุ้งเล็กๆซึ่งเชื่อกันว่ามีพลังแห่งความสุขและปกป้องผู้สวมใส่ วันหนึ่ง ขณะที่มาลีเดินเล่นอยู่ใกล้ลำธาร เธอสังเกตเห็นแสงบางอย่างส่องประกายอยู่ที่โขดหิน เมื่อเดินเข้าไปดูใกล้ๆ เธอพบกับผีเสื้อตัวเล็กๆ ที่มีปีกเป็นประกายราวกับสายรุ้ง ขอบคุณที่ช่วยข้าออกจากก้อนหิน ผีเสื้อพูดขึ้นมาลีตกใจ แต่ไม่นานเธอก็สงบลงและยิ้มให้ ท่านพูดได้หรือมาลี อุทาน แน่นอนข้ามีนามว่าลูน่าข้าเป็นผีเสื้อแห่งสายรุ้ง เราเฝ้าดูแลหมู่บ้านนี้มานานนับร้อยปี แต่ตอนนี้บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น ลูน่าเล่าว่าที่อีกฟากของภูเขามีเมฆสีดำปรากฏขึ้นมันคือเงาของปีศาจไร้สี สิ่งมีชีวิตที่คอยดูดกลืนสีสันและความสุขไปจากโลกถ้าหมู่บ้านนี้สูญเสียสีสันไป ทุกอย่างจะกลายเป็นสีเทา ความสุขจะหายไป และมนต์สายรุ้งจะหมดพลัง ลูน่ากล่าวด้วยความกังวล มาลีรู้ทันทีว่าต้องทำอะไรบางอย่าง เธอจับจี้สายรุ้งของเธอแน่น และตัดสินใจออกเดินทางเพื่อปกป้องหมู่บ้าน มาลีและลูน่าออกเดินทางไปยังยอดเขาสายรุ้ง สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เก็บพลังแห่งสีสัน พวกเขาต้องข้ามป่าเวทมนต์ เดินผ่านสะพานลอยฟ้า และเผชิญหน้ากับปริศนาแห่งธารแสง ตลอดทางพวกเขาได้พบกับเพื่อนใหม่ ไม่ว่าจะเป็นกระรอกเงินที่ช่วยนำทางกวางทองที่ให้ขี่ข้ามหุบเขา และปลาดาวประกายที่บอกทางผ่านแม่น้ำ เมื่อมาลีมาถึงยอดเขาเธอพบกับปีศาจไร้สีร่างของมันเป็นเงาดำสนิทไม่มีสีสันแม้แต่น้อย มันคำรามและเริ่มดูดกลืนสีจากดอกไม้และท้องฟ้า ไม่มีใครหยุดข้าได้มันตะโกน แต่มาลีไม่กลัวเธอจับจี้สายรุ้งและกล่าวว่า สีสันเกิดจากความสุขและความสุขมาจากหัวใจของเรา ทันใดนั้นสร้อยคอของมาลีเปล่งแสงออกมา มันส่องประกายเป็นสายรุ้งเจ็ดสีพุ่งตรงไปยังปีศาจไร้สี ปีศาจกรีดร้องเมื่อแสงแห่งสีสันกระทบตัวมัน และร่างของมันก็เริ่มแตกสลายมันพยายามหลบหนี แต่พลังของมาลีแข็งแกร่งเกินไปในที่สุด ปีศาจไร้สีก็หายไปพร้อมกับคืนสีสันให้กับโลก เมื่อมาลีกลับมาถึงหมู่บ้านทุกอย่างก็กลับมามีสีสันอีกครั้ง ต้นไม้กลับมาเขียวขจีดอกไม้บานสะพรั่ง และผู้คนเต็มไปด้วยความสุข ทุกคนต่างขอบคุณมาลี และเธอได้เรียนรู้ว่า พลังที่แท้จริงไม่ได้มาจากเวทมนต์ แต่มาจากความกล้าหาญและหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวัง และตั้งแต่นั้นมา หมู่บ้านสายรุ้งก็ยังคงงดงามตลอดไป